スパイダー。
ディール。ディサイドアップ。ディープドロップデンジャー。ライダーデモンス。
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Bright Rider นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ S S H Figuarts Kamen Rider Demon Spider Genome นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัว Limited นะครับประจำเดือน เจ็ด นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นตัวเต็ดตัวที่ สอง แล้วในซีรีส์ของ Revice นั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวเต็ดเนาะก็จะมีเป็นในส่วนของกล่องน้ำตาลนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมแต่ว่าตัวกล่องนะครับก็จะมาในโทนสีแดงนะครับตัดกับสีน้ำเงินนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมหมุนรอบๆให้ดูนะครับแล้วก็ตัวนี้จะแถมเป็นในส่วนของ bonus part ชิ้นของตัวกันโฟนห้าสิบมานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นชิ้นนี้เลยนะเป็นโทรศัพท์ที่เป็นในโหมดปืนนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้แต่ว่าจุดสังเกตของตัวกล่องเดมอนเนี่ยจะมีความแตกต่างกับตัวเต็ดก่อนหน้านี้อย่าง Evil นิดนึงนะครับตรงที่ว่าตัวของเดมอนเนี่ยจะมีการเพิ่มโลโก้ของ Bandai Namco นะครับเพิ่มเข้ามานะจากขวาบนนั่นเองนะครับผมตัว Evil เนี่ยจะยังไม่มีนะครับก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่เขามีการเพิ่มเข้ามาในส่วนของตัวกล่องนั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูของด้านในของเจ้าตัวเดมอนกันเลยดีกว่านะครับผม ก็พอแกะออกมานะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวแผงถาดของตัวเดมอนนะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของใบคู่มือนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะให้มือมาเปลี่ยนด้วยกันทั้งหมดห้าคู่กับอีกหนึ่งข้างนั่นเองนะครับผมก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับตัวนี้ข้อควรระวังในการเล่นก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจุดแหลมคมบนหัวนะครับที่แขนแล้วก็ขานะครับเรียกได้ว่าเห็นดีไซน์เรียบง่ายแบบนี้เนี่ยจุดที่ควรระวังกระจุกกระจิกเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็จุดขยับเพิ่มเติมนะในส่วนของหัวไหล่กับต้นขานะครับผมแล้วก็ตัวมือจับไว้สแตมป์นะครับแล้วก็ตัว bonus part อย่างกันโฟนห้าสิบนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับใบคู่มือนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวแผงถาดนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว bonus part นะที่ผมได้บอกไปก็คือตัวกันโฟนห้าสิบนะครับที่ได้มีการใช้ในช่วงแรกๆของซีรีส์รีไวเนาะแต่พักหลังๆก็ไม่ได้ใช้แล้วสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับส่วนมากจะไปอยู่ในหน่วยของพวกฟินิกซ์ที่ใช้กันมากกว่านะแล้วก็ตัวของ Spider White Stamp นะครับผมหนึ่งชิ้นแล้วก็ตัว bonus part อีกชิ้นหนึ่งก็คือ Eagle White Stamp นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของมือเปลี่ยนที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือห้าคู่กับมีหนึ่งข้างนั่นเองนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูตัวของเจ้าเดมอนกันเลยดีกว่านะครับผม ก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว เอส เอฟ Kamen Rider Demon นั่นเองนะครับก็ แกะมาแล้วเนี่ยดูดีแล้วก็ดูสวยงามใช้ได้เลยนะคือเกินคาดจากที่ผมคิดไปเยอะเลยนะครับผมสำหรับดีไซน์นะครับตัวนี้จะดีไซน์มาจากแมงมุมนั่นเองนะครับจุดสังเกตแล้วก็จุดที่เห็นได้ชัดหน่อยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเกราะนะครับกับหัวนั่นเองนะที่จะเป็นในลักษณะคล้ายๆกับใยแมงมุมนะครับผมครอบไปในส่วนของตัว body นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเกาะไหล่ทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีเป็นตัวแมงมุมอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีลักษณะที่ใหญ่กว่าเกาะไหล่ทางด้านขวานั่นเองนะครับผมในส่วนของหน้าตาไรเดอร์เดมอนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นไรเดอร์ที่หน้าหล่อแล้วก็หน้าเท่มากๆเลยทีเดียวนะครับดวงตาก็จะมาเป็นในส่วนของสีฟ้าเคลียร์ใสนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีรอบทิศเลยนะในส่วนของดวงตานะครับคือเหมือนกับแมงมุมเลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะคือสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ Demon Driver นะครับที่ทำมาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะปีนี้ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะอย่างที่บอกไปในหลายๆตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับตัวนี้ด้านหลังจะดูแบบโล่งๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าเทียบกับด้านหน้าเนาะแต่ก็ยังใส่เป็นแบบว่า detail เป็นคล้ายๆกับสันหลังมาให้นะครับก็ดูเท่ใช้ได้เลยแล้วก็จะเป็นการไฮไลท์นะครับสีทองตามร่องต่างๆนั่นเองนะครับก็ดูดีนะตัวนี้นะครับผมถึงแม้ว่าด้านหลังจะดูโล่งไปหน่อยก็ตามนะครับแล้วก็ในส่วนขานะครับจะดูไม่ค่อยมีอะไรแล้วเพราะว่ามันจะเป็นในส่วนของตัว body นะครับผมแล้วก็จะมีเป็น texture นะครับผมลายกล้ามเนื้อต่างๆนะครับที่เป็นในลักษณะสีแดงนั่นเองก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคือมีตามแบบทั้งตัวเลยนะครับผมไอ้ texture ที่เป็นกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับก็ดูสวยดีนะครับเท้าก็ไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ก็ตามที่ใบคู่มือมันบอกนะคือตัวเนี้ยจุดแหลมคมมันเยอะนะครับก็ขาเนี่ยไอเนี่ยไอตรงหัวเข่าก็มีนะครับผมแล้วก็ต้นขาก็มีแต่ว่าชิ้นมันจะเล็กหน่อยนะถ้าเทียบกับในส่วนของแขนกับหัวนะครับนี่ก็คือแขนแล้วก็หัวนะครับผมก็เล่นการระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมต้องขอชื่นชมเลยหลักๆเลยก็คือในการคุมโทนสีของเจ้าตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเฉดสีเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีหลายเฉดสีมากๆนะครับแต่ว่าเขาพยายามคุมโทนให้มันมีความเป็นแบบไม่แบบสีที่ฉูดฉาดเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับคือพอดีพอดีกันนะครับผมก็ในส่วนของตัว body นะครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือสีแดงเนี่ยจะเป็นในลักษณะ texture กล้ามเนื้อแล้วก็จะเป็นสีฟ้านะครับกับสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวเกราะเนี่ยจะเน้นมาเป็นสีดำกับสีแดงซะส่วนใหญ่นะครับเป็นสีตัดกันนั่นเองก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อมานะครับเรามาดูกันในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับผมหัวเนี่ยจะสามารถเงยได้ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยติดอะไรเท่าไหร่เนื่องด้วยความที่ว่าตัวนี้นะครับมันไม่มีปกคอเสื้อนะครับแต่ว่ามันจะมีอะไรยื่นๆมาตรงนี้นะในส่วนของบริเวณเกาะอกนั่นเองนะครับก็ไม่ได้ดูแบบขัดตาสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะก้มได้ประมาณนี้นะครับผมก้มได้น้อยหน่อยนะเพราะว่าเกาะอกเขาทำมาค่อนข้างที่จะหนาและใหญ่มากๆนะครับ ก็ไปซ้ายไปขวาได้เล็กน้อยนะไม่ถึงกับสามร้อยหกสิบนะครับผมแต่ก็ยังพอหมุนได้บ้างนะครับไม่ค่อยติดอะไรเท่าไหร่ในส่วนหัวเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแขนนะครับผมก็คงไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละเพราะว่าเกาะไหล่มันมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับก็มาดูเกาะไหล่ทางด้านซ้ายกันก่อนนะครับสำหรับเกาะไหล่ทางด้านซ้ายนะครับจะทำมาเป็นในรูปแบบยางนั่นเองนะครับก็โอเคนะแบบถ้าทำมาเป็นพลาสติกก็คงแบบจะหยาบๆหน่อยนะครับก็ทำมาเป็นยางให้นะครับก็จะสามารถเงยได้ประมาณนี้นะแบบนี้ยกขึ้นได้ประมาณนี้นะครับในส่วนของแขนก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่าไอตัวชิ้นยางเกาะไหล่ทางด้านซ้ายเนี่ยมันก็มีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับก็เออดูดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนี่ ประมาณนี้คือสุดแล้วนะผมไม่ค่อยอยากฝืนมากนะครับเดี๋ยวขาดนะครับผมแล้วก็ จะสามารถ หมุนได้นะครับตัวนี้หมุนได้ไม่ติดนะครับผมในส่วนของ แขนทางด้านซ้ายนะครับนี่ได้สามร้อยหกสิบเลยนะครับแล้วก็สามารถดึงในส่วนของจอยหัวไหล่มาได้นะครับแต่จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ไบเซปนะหมุนได้นะครับถึงแม้ว่าจะโดนเกาะไหล่ปิดไปแล้วก็ตามแต่ก็ยังหมุนได้อยู่นะครับในส่วนของแขนนะครับ จะขึ้นได้ประมาณนี้เก้าสิบองศานะเพราะว่าเขาทำตัว แขนเนี่ยมาค่อนข้างใหญ่นะครับผมเป็นแบบกล้ามเนื้อที่แน่นๆหน่อยนะครับแล้วก็จะหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับในส่วนของมือนะครับประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของด้านขวากันบ้างนะครับด้านขวานะครับผมเกาะไหล่ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับจะไม่เหมือนกับเกาะไหล่ทางด้านซ้ายที่เป็นยางเนาะก็จะสามารถ เงยขึ้นได้ประมาณนี้ อันนี้คือสุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกด้วยแหละมันก็เลย limit หน่อยแล้วก็การหมุนนะครับคือมันหมุนได้แหละแต่ว่ามันต้องหลบมุมหน่อยนะเพราะว่าไอแขนข้างนี้เนี่ยดีไซน์มันจะแบบกระจุกกระจิกหน่อยนะครับผมก็สามารถหมุนได้นะครับแต่ว่าต้องหลบมุมหน่อยแต่ผมขอไม่หมุนแล้วกันนะเออเสียวหักนะครับ แล้วก็ biceps นะครับหมุนได้ปกตินะครับผมแขนนะครับขึ้นได้เหมือนกันนะครับผมเหมือนด้านซ้ายเลยก็คือเก้าสิบองศานะครับแล้วก็มือนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเอวกับหน้าท้องผมขอนับรวมไปเลยแล้วกันนะครับจะสามารถก้มได้ประมาณนี้ อันนี้คือก้มแล้วนะ เพราะว่ามันติดในส่วนของตัว เกาะหน้าอกนะครับผมที่มีลักษณะที่ใหญ่นะครับแต่จะเงยได้เยอะหน่อยนะครับผมแล้วก็ ไปซ้ายไปขวาได้นะครับไม่ได้ติดอะไรนะครับผมก็โอเคเลยนะฮะก็ในส่วนของขาเจ้าตัวนี้นะครับผมก็สามารถดึงต้นขาได้เหมือนกับตัวอื่นๆเลยนะครับก็จะดึงออกมาได้อีกหนึ่ง step นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมายกขาขึ้นแบบไม่ดึงกันก่อนแล้วกันนะครับนี่อันนี้คือแบบไม่ดึงต้นขานะก็จะได้ประมาณนี้นะครับประมาณเก้าสิบองศานะครับผมเดี๋ยวลองมาดึงกันบ้างนะครับชึบนี่พอดึงออกมานี่ค่อนข้างห่างนะครับผมห่างเยอะเลยแหละนะครับนี่ ก็พอดึงต้นขาแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถ ขึ้นมาได้เยอะกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่งนะครับผมนี่นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของหัวเข่านะครับก็จะเป็น double joint นะก็จะพับได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เท้านะครับจะหมุนได้ซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ขึ้นลงได้นะครับประมาณนี้นะ ลงแทบไม่ได้เลยแต่ขึ้นได้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็ปลายเท้านะครับจะสามารถขยับได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูของที่เขาให้มากันบ้างดีกว่านะครับก็มาดูกันในส่วนของที่เป็นชิ้น bonus part นะครับกับตัวของกันฟูลห้าสิบนะครับผมก็ ทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมนี่นะฮะก็จะมาในโทนสีฟ้าทะเลนะครับผมตัดกับสีชมพูแล้วก็สีม่วงนั่นเองนะครับก็ชิ้นนี้นะครับผมสามารถเอาไปเล่นกับตัวของ Revice นะครับผม Vice นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวของ Evil ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือเล่นได้กับทุกตัวในซีรีส์ของ Revice นั่นแหละนะครับสำหรับไอ้ปืนชิ้นนี้นะครับก็เป็นปืนที่มีขนาดกระทัดรัดดีนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากสำหรับชิ้นนี้นะครับผมชิ้นต่อมานะครับผมก็คือตัวของ White Stamp นั่นเองนะนี่ก็จะเป็น Spider White Stamp นะครับเป็นอันที่ใช้แปลงร่างเป็น Kamen Rider Demon นั่นเองนะครับก็ detail คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะก็ทำมาดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ด้านใต้จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเอาไปเหน็บด้านข้างนะครับผมเหน็บที่ holder นะเพราะว่า Kamen Rider Demon เนี่ยเขาจะใช้วิธีการแปลงร่างโดยการปั๊มที่ตัว driver นั่นเองนะครับจะไม่ได้เป็นการเสียบค้างไว้เหมือนตัวอย่าง Revice หรือ Evil นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็น bonus part นะครับก็คือตัวของ Eagle White Stamp นั่นเองนะครับก็เออปีนี้ค่อนข้างดีตรงที่ว่าเขาให้ White Stamp ของชิ้นอื่นๆใน Revice มาด้วยนะครับก็ถือว่าดีนะครับคิดว่าคงจะทำมาให้เป็น bonus part ครบสิบชิ้นนั่นแหละสำหรับ White Stamp นะครับของเจ้าตัว Revice นั่นเองนะก็อันนี้จะมาเป็นโทนสีม่วงตัดเขียวนั่นเองแล้วก็ด้านหลังจะเป็น background หน้าของ Kamen Rider Double อยู่ด้วยนั่นเองนะสำหรับชิ้นนี้นะครับประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว SHFiguarts Kamen Rider Demon Spider Genome นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าทำออกมาได้ดีเกินคาดมากๆนะและที่ต้องขอชื่นชมเลยก็คือในส่วนของ detail รายละเอียดนะครับที่ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้สวยงามหยดย้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับสามตัวก่อนหน้านี้ในซีรีส์ของ Revice นะผมยกให้ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำ detail ออกมาได้สวยมากๆนะครับแต่ก็ยังคงมีข้อเสียให้เห็นอยู่บ้างนะครับผมหลักๆเลยก็คือจะเป็นในส่วนของจุดขยับนะครับที่ตัวนี้เนี่ยมันดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างพิลึกพิลึกหน่อยนะครับจุดขยับก็เลยติดขัดตามไปด้วยนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่ว่า body มันค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยเนาะกล้ามอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็เลยมีบางจุดนะครับที่อาจจะ limit ไปบ้างในส่วนของการขยับจัดท่า pose ของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับผมก็โอเคนะครับอยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองคลิปหน้าเนี่ยจะมารีวิวหรือว่าพรีวิวอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ